สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยที่สามคู่เนี่ยจะมาจากอังกฤษสองคู่กับอีกหนึ่งคู่จะมาจากเยอรมันนะครับโดยคู่แรกไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเวลาตีหนึ่งตรงนะฮะไปดูวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สครับทีมอันดับสิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเชลซีทีมอันดับห้าโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเชลซีเอาชนะ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับวูฟเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับล่าสุดแพ้แอสตันวิลล่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางเชลซีเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดแพ้เอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวูฟวันนี้ข้างหลังจะมีทางวิลลี่โบลี่ครับตรงกลางจะมีทางรูเบนเนเวสโดยหน้าเป้าจะเป็นทางฟาบิโอซิลวานะครับ ส่วนทางเชลซีข้างหลังจะมีเคิร์ตซูมาครับตรงกลางจะมีทางเมสันเมาท์และหน้าเป้าจะเป็นทางติโมแวร์เนอร์ครับคือต้องบอกวูฟตกลงไปพอสมควรโดยเฉพาะจังหวะสุดท้ายนี่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับหลังจากขาดคิมิเนสไปเนี่ยส่วนทางเชลซีเนี่ยคุณภาพต้องบอกว่าขี่กว่านิดๆครับจังหวะเข้าทำเด็ดขาดกว่ามีมากมายกว่าเพราะฉะนั้นดูแล้วแม้ว่าเชลซีจะแพ้มาเกมล่าสุดแต่ผมมองว่าเกมนี้จะกลับมาได้ครับด้วยการบุกมาเฉือนเอาชนะวูฟได้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราย้ายวิกไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันในเวลาตีสองครึ่งเราไปดูแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับทีมอันดับสิบเอ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางไมนซ์ทีมอันดับสิบเจ็ดนะครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นไมนซ์เอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางไมนซ์เนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดแพ้ซีโคโลนมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้แฮร์ธ่าเบอร์ลินข้างหลังจะมีทางเดดริกโบยาต้าครับตรงกลางจะมีทางวลาดิเมียร์ดาริดาโดยหน้าเป้าจะเป็นทางคริสตอฟบิออนเทคนะครับส่วนทางไมนซ์เนี่ยข้างหลังจะมีทางเซนต์จัสตี้ครับตรงกลางจะมีทางแยนโบดอยโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรบินไคซันครับคือต้องบอกว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินฟอร์มโดยรวมไม่ได้แย่นะครับแล้วก็พวกเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเวลาเล่นในบ้านนะครับส่วนทางไมนซ์เนี่ยแกว่งไปแกว่งมาหาความแน่นอนไม่ได้ครับแล้วก็ดูแล้วฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยในการมาเยือนเบอร์ลินวันนี้ผมมองว่าแม้ว่าจะสูสีมากแต่ผมมองว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะทำได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะไมนซ์ได้สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายกลับมาที่อังกฤษกันในเวลาตีสามไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับเก้านี่จะเปิดบ้านเจอกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนส์นะฮะทีมอันดับสิบเก้าได้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้เอาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ซิตี้เนี่ยชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางเวสต์บรอมวิชเนี่ยชนะหนึ่งแพ้สี่ครับล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลมาสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับซิตี้ข้างหลังจะมีทางรูเบนเนเวสครับตรงกลางจะมีทางฟิลโฟเดนโดยหน้าเป้าจะเป็นทางกาเบรียลเคซุสนะครับส่วนทาง เวสต์บรอมเนี่ยจะมีดาราโอเชียในแนวรับครับตรงกลางจะมีทางโรเมนชอเยอร์โดยหน้าเป้าจะเป็นทางคาร์แลนแกรนนะครับคุณต้องบอกว่าซิตี้คุณภาพผู้เล่นดีกว่าเยอะนะครับและแต่ว่าดูแล้วทีมของเป๊ปซีซั่นนี้ความเฉียบคมลดลงไปพอสมควรวันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่ากุนจะลงหรือเปล่าส่วนทางเวสต์บรอมเนี่ย มาเล่นเกมรับแน่นหนาแน่นอนนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะทานไหวซิตี้กำลังเกมรุกไหลลื่นนะครับถ้าลูกแรกมาเร็วเนี่ยผมว่าไหลแน่ๆเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าลูกแรกจะมาเร็วครับแล้วซิตี้จะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชสามประตูต่อศูนย์ครับสรุปตาลาเปาทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยวูฟจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเชลซี หนึ่งสอง ครับคู่ที่สองที่บุนเดสลีกาเยอรมันในไฮท่าเบอร์ลินจะเปิดบ้านเอาชนะไมนซ์สองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับกลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์บรอมวิชไปไม่ยากสามประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการไลน์มาที่แหลนลิชขีดลิชครับรับรองว่ามีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ